นครพนมมีสาวทาสยาคลั่ง เผาบ้านวอดทั้งหลังเลยทีเดียวครับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเอื้อมละอาไปหมดแล้วโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงครับและที่ผ่านมาตัวสาวคนนี้ใช้ชีวิตแหลกเหลวเล่นทั้งยาเล่นทั้งเมาเหล้านะครับคือที่ผ่านมาท้องไม่มีพ่อด้วยนะ นี่ครับไปดูสภาพของบ้านหลังนี้กันหน่อยหลังจากที่สาวคลั่งยา เผาบ้านตัวเองวอดทั้งหลังเจ้าที่ดับเพลิงครับระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้และก็กำลังลามไปที่บ้านข้างๆอีกสองหลัง ในพื้นที่หมู่บ้านคำเม็กอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ก็ใช้เวลานานไปชั่วโมงกว่าจะดับไฟได้ ปรากฏว่าบ้านต้นเพลิงวอดไปทั้งหลังเลย ซึ่งขณะเกิดเหตุครับบ้านฝั่งตรงข้ามถ่ายคลิปไว้ได้ไฟ เริ่มลุกไหม้จากชั้นบนของบ้านหลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามีนางสาวน้ำหวานนะครับลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้เมาคลั่งขาดสติ เจ้าตัวเคยมีประวัติเสพยาบ้าแล้วก็ติดเหล้าวิ่งออกมาจากบ้านพร้อมอุ้มลูกน้อยอายุประมาณหนึ่งขวบออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็มานั่งร้องไห้พูดจาไม่รู้เรื่อง ตำรวจก็เลยต้องพาตัวไปที่โรงพักก่อน สอบถามนะครับเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่ามือเผาเนี่ยเป็นลูกสาวคนสุดท้องของฉันเองนะที่บ้านมีลูกทั้งหมดห้าคนลูกสาวคนนี้ชอบสร้างแต่ปัญหาให้ครอบครัวมานานเกือบสิบปีละชอบกินชอบเที่ยวจนติดยาเสพติดแล้วก็เหล้าก่อนหน้านี้ก็ท้องไม่มีพ่อจน มีลูกเล็กๆสามคนเลยนะ คนโตอายุหกขวบนะครับคนเล็กเนี่ยที่อุ้มออกมาจากบ้านต้นเพลิงก็คืออายุแค่ขวบเดียวเท่านั้นเอง ที่ผ่านมา แม่ของตัวสาวข้างคนนี้เคยพาตัวไปรับบำบัดรักษาแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมาเสพยาอีกเหมือนเดิม ก่อนเกิดเหตุแม่บอกว่าออกไปทำงานรับจ้างหาเงินมาซื้อนมเลี้ยงหลานชาวบ้านก็โทรไปบอกว่าไฟไหม้บ้าน เลยคิดในใจอยู่แล้วเลยว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกสาวคนนี้นี่แหละที่คลั่งยาอยู่ ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับลูกสาวไปเลยเพราะว่ารับไม่ไหวแล้วจริงๆส่วนหลานไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงดูเอง ขณะที่เพื่อนบ้านครับบอกว่านางสาวน้ำหวาน
ปกติ
พอเสพยาหรือว่าดื่มเหล้าไปแล้วก็จะชอบด่าเพื่อนบ้าน ตะโกนเอะอะโวยวายไปทั่วคือชาวบ้านแถวนี้เขาเอือมละอาไปหมดแล้วครับ
ถือพาจะมา มาด่าเพื่อนบ้านค่ะ
ด่าเพื่อนบ้านแล้วก็
ด่าเลยเหรอ
ค่ะด่าโวยวายด่าเพื่อนบ้านหนูเคยเข้าไปแจ้งความแล้วรอบนึงว่าถือพาจะมา มาฟันหนูอยู่บ้านเนี่ยมาด่าหนูถึงบ้าน
เขาถืออาวุธ
หรอ
ใช่หนูมีใบแจ้งความด้วย
อืม
เดี๋ยวบันทึกก่อนนะ
ปกติอาการเพื่อนเป็นยังไงครับ ที่เราดู
ปกติ อ่าถ้าหนูไม่อยู่บ้านหนูไปทำงานอยู่เนี่ยจะด่าแม่หนู
อืม
แม่ก็จะไปทำงานไม่อยู่บ้านก็ไม่มีคนดูมันก็จะด่า
คลั่งแล้วก็ด่าคนไปทั่วนะรอบนี้เนี่ย จุดไฟเผาบ้านตัวเองตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ตัวนางสาวน้ำหวานหายคลั่งก่อนแล้วก็จะเรียกมาสอบสวนว่าจุดไฟเผาบ้านตัวเองทำไมนะ เออก็ คือในมุมของตำรวจเองก็ เข้าใจแหละว่าคนที่แบบเหมือนคลั่งยาก็จะมีอาการหลอนๆอย่างแรกเลยก็คงจะต้องเอาตัวไปบำบัดรักษาก่อนนะเนาะ
น่าจะมีพฤติกรรมเดียวกันคือชอบเห็นแสงชอบเห็นไฟนะคะคนติดยาเผาบ้านแทบจะทั้งนั้น เออ ชอบความอลังการของไฟอะนะ